9 พลังผลปีศาจในเรื่องวันพีชหากตื่นขึ้นแล้วก็จะเป็นสุดยอดพลังผลปีศาจในเรื่องแน่นอน สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง แล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยสำหรับพลังผลปีศาจในเรื่องวันพีชนั้นนะครับเมื่อก่อนเราก็คิดว่าโรเกียนั่นแหละโหดสุดๆแล้ว แต่เมื่อมีพลังผลปีศาจที่ตื่นขึ้น มันก็เลยเพิ่มพูนความสามารถของผลปีศาจเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับจึงทำให้วันนี้ก็เลยมานำเสนอนะครับสำหรับพลังผลปีศาจในเรื่องวันพีชหากตื่นขึ้นและจะเทพแน่นอน ก็เลยลองมาไล่เรียงดูแหละครับว่าถ้าพลังผลปีศาจอื่นเนี่ยตื่นขึ้นเนี่ยจะมีพลังผลปีศาจไหนที่น่าสนใจบ้าง ก็เหมือนเดิมนะครับหากใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณฝากไว้ด้วยละกันหากกดแล้วก็ไปรับชมความสนุกความมันของคลิปนี้กันเลยดีกว่า เริ่มต้นที่ผลปีศาจแรกอย่างผลซูชิซูชิหรือผลแรงโน้มถ่วงผลปีศาจสายพารามีเซียของฟูจิโทระซึ่งแน่นอนนะครับสำหรับชื่อพลังผลปีศาจนี้ก็ถูกเปิดเผยในวันพีซบิเบิลการ์ดนะครับสำหรับความสามารถของผลปีศาจนี้คือสามารถสร้างแรงโน้มถ่วงได้นะครับก็อย่างที่เราเห็นเลย สามารถสร้างแรงโน้มถ่วงนะครับกดดันศัตรูหรือนะครับสิ่งของนะครับสามารถดึงสิ่งของนั้นที่อยู่บนฟ้านะครับพุ่งมาโจมตีใส่ศัตรูได้ อีกหนึ่งสุดยอดพลังผลปีศาจสายพารามีเซียนะครับที่ถือได้ว่ามีพละกำลังนะครับในการโจมตีที่ค่อนข้างสูงมากๆ หากพลังผลปีศาจนี้ตื่นขึ้นมานะครับเชื่อได้เลยแหละครับว่าจะเป็นอะไรที่มัน OP ไปมากกว่านี้ เพราะเดิมทีแล้วพลังผลปีศาจนี้เนี่ยมันจะเป็นการโจมตีเฉพาะจุดมากกว่านะครับอย่างเช่นโจมตีไปจุดหนึ่งจุดใดนะครับแต่ถ้าหากพลังผลปีศาจนี้ตื่นขึ้นอาจจะทำให้นะครับมีขอบเขตหรือความกว้างนะครับด้านการโจมตีมากยิ่งขึ้น สามารถนะครับสร้างแรงโน้มถ่วงได้ทั้งเกาะเลยก็อาจจะเป็นไปได้ หรือสิ่งของรอบข้างเนี่ยอาจจะมีการแปรผันนะครับเป็นแรงโน้มถ่วงมากกว่านี้ จึงนับได้ว่านะครับถ้าผลปีศาจสักผลหนึ่งอย่างผลแรงโน้มถ่วงเนี่ยสามารถตื่นได้แล้วหรือก็นะครับก็คงจะเป็นสุดยอดพลังผลปีศาจหนึ่งผลเลยนะครับที่น่ากลัวสุดๆ มาต่อที่พลังผลปีศาจที่2นะครับอย่างผลโนโรโนโรนะครับพลังผลปีศาจอย่างผลเอื้อยเฉอยสายพารามีเซีย โดยผู้ครอบครองนะครับก็คือฟ็อกซี่นะครับแน่นอนทุกคนรู้อยู่แล้วเลยครับว่าผลเอื้อยเฉอยนั้นมันโหดมากแค่ไหนนะครับโดยเป็นพลังผลปีศาจที่สามารถปล่อยลำแสงเอื้อยเฉอยใส่วัตถุที่ทำให้วัตถุนั้นเคลื่อนไหวนะครับหรือว่ามีความเร็วช้าลงเป็นระยะเวลา 30 วินาที จะทำให้ศัตรูนั้นนะครับหรือสิ่งต่างๆ นั้นช้าลงเลยนะครับเป็นหนึ่งพลังผลปีศาจที่โคตรจะขี้โกงมากๆ แต่ก็ถูกกดบทไปนะ เพราะว่าด้วยความที่ฟ็อกซี่นั้นอาจจะเป็นบอสช่วงแรกๆของวันพีซซึ่งแน่นอนหากพลังผลปีศาจนี้ตื่นขึ้นนะครับก็คงจะเป็นสุดยอดพลังผลปีศาจเลยก็ว่าได้ระยะเวลานะครับที่ทำให้ศัตรูนั้นเอื่อยเฉยมากยิ่งขึ้น อาจจะมากไปมากกว่าเดิมนะครับและระยะความกว้างนะครับการโจมตีอาจจะยากมากยิ่งขึ้นนะครับทำให้ศัตรูนั้นก็คือหลบการโจมตีนี้ยากขึ้นไปอีก จึงทำให้ไม่ต้องสงสัยเลยนะครับถ้าพลังผลปีศาจอย่างผลเอื่อยเฉยนั้นตื่นขึ้นจะโหดแค่ไหนปัจจุบันมันก็โหดมากๆอยู่แล้ว ยิ่งเพิ่มเติมนะครับความสามารถพลังผลปีศาจไปนะครับเมื่อตื่นขึ้นก็คงจะเป็นอีกหนึ่งสุดยอดพลังผลปีศาจที่โหดสุดๆเลยในเรื่องวันพีชมาต่อที่พลังผลปีศาจที่ 3 อย่างผลสายฟ้านะครับสุดยอดพลังผลปีศาจสายโรเกียนะครับของเอเนลูหรือว่าเอเนลก็ได้นะครับก็แล้วแต่จะเรียกละกัน อีกหนึ่งสุดยอดพลังผลปีศาจสายโรเกียนะครับที่ดันมาเจอต่อนะครับก็คือมาเจอไอ้ลูฟี่นี่แหละที่เป็นยางนะครับสายฟ้านั้นไม่สามารถเจาะทะลุยางได้ แต่แน่นอนหากพลังผลปีศาจนี้ตื่นขึ้นนะครับก็น่าจะเป็นอะไรที่มันสุดยอดมากๆเลยนะครับด้วยความที่ว่าพลังผลปีศาจสายโรเกียนี้นะครับมันก็จะโหดมากกว่าสายอื่นมากกว่าปกติอยู่แล้วใช่ไหมสามารถนะครับเปลี่ยนสภาพร่างกายของตัวเองเป็นสสารได้และยิ่งนะครับเป็นสายฟ้านะครับอยู่ๆเนี่ยถูกสายฟ้าช็อตมาโดยที่ไม่ได้ตั้งตัวหรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวเป็นสายฟ้าแบบนี้นะครับมันยากมากๆต่อให้มีฮาคิในการคุมร่างกายแต่อย่าลืมนะครับว่าคุณต้องคุมร่างกายนะครับด้วยฮาคิตลอดเวลามันสิ้นเปลืองพลังงานนะครับและก็มีโอกาสเสี่ยงสูงด้วยนะครับที่จะถูกสายฟ้าช็อตนะครับเมื่อเผลอนะครับแน่นอนจึงทำให้พลังผลปีศาจสักผลหนึ่งสายโรเกียถ้าแบบว่าเป็นพลังผลปีศาจที่มันโหดนะครับและยากแก่การรับมือและแน่นอนหากพลังผลปีศาจตื่นขึ้นนะครับพลังการโจมตีนั้นยิ่งสูงขึ้นด้วยเช่นกันนะครับมันอาจจะสูงถึงขนาดที่ระเบิดเกาะทั้งเกาะเลยก็ว่าได้ก็คือแรงสายฟ้ามันอาจจะมีโวลต์ที่สูงขึ้นนะครับคิดดูแล้วกันว่าหากพลังผลปีศาจนี้ตื่นขึ้นจะเป็นหนึ่งพลังผลปีศาจที่น่ากลัวเลยในสายโรเกียมาต่อที่พลังผลปีศาจผลที่4นะครับอย่างผลโดคุโดคุพลังผลปีศาจของแม็กเจลแลนสายพารามีเซียนะครับที่สามารถสร้างพิษออกมาจากร่างกายได้อีกหนึ่งสุดยอดพลังผลปีศาจนะครับที่เดิมทีก็มีความโหดสุดๆแล้วนะครับสร้างพิษนะครับใส่ศัตรูศัตรูที่โดนไปนะครับแทบจะไม่รอดเลยด้วยซ้ำเอาง่ายๆนะครับเกือบทำให้จักรพรรดิ2คนไม่ว่าจะเป็นลูฟี่หรือว่าหนวดดำนั้นสิ้นชื่อนะครับก่อนที่จะได้ขึ้นไปเป็นจักรพรรดิแล้วนะครับด้วยความสามารถของผลปีศาจนี้และถ้าผลปีศาจนี้นะครับที่สามารถสร้างพิษใส่ศัตรูได้เนี่ยเป็นพลังผลปีศาจที่ตื่นขึ้นคงเป็นอะไรที่น่ากลัวมากๆนะครับพิษนั้นอาจจะแรงมากยิ่งขึ้นรอบตัวของเขานั้นนะครับอาจจะสร้างเป็นพิษได้หมดเลยนะครับมันจะทำให้ศัตรูนั้นยากแก่การรับมือมากขึ้นไปกว่าเดิมและแน่นอนนะครับมันอาจจะทำให้ผู้ที่โดนพลังผลปีศาจนี้ไปนะครับอาจจะไม่สามารถรักษาชีวิตของตนเองได้ก็เป็นไปได้คือปัจจุบันมันยังมียารักษาหรือแม้กระทั่งนะครับการใช้สิ่งบางสิ่งบางอย่างนี่แหละในการทำให้รอดนะครับจากความสามารถนี้แต่หากพลังผลปีศาจที่ตื่นขึ้นอาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้นะครับพลังผลปีศาจนี้มีความสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นนะครับอาจจะทำให้นะครับทางด้านของแมกเจลแลนนั้นไม่ขี้แตกแล้วก็เป็นไปได้นะจะได้มีแรงนะครับหรือว่ามีเวลาในการต่อสู้มากยิ่งขึ้นมาต่อที่พลังผลปีศาจผลที่5อย่างผลยามิยามินะครับผลแห่งความมืดที่สามารถกลืนกินทุกสิ่งทุกอย่างได้นะครับแม้แต่แสงสว่างนะครับเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งพลังผลปีศาจที่ค่อนข้างจะโหดเลยนะครับในสายโรเกียเพราะสามารถดูดพลังของคนอื่นมาได้นะครับดูดความสามารถของคนอื่นนะครับสามารถดูดเมืองทั้งเมืองยังได้เลยนะครับด้วยความสามารถบีบอัดนะครับจัดการศัตรูเราเห็นได้เลยแหละครับว่าหนวดดำพอได้ครอบครองพลังผลปีศาจนี้นะครับก็เก่งระดับ top ๆของเรื่องนะครับในระยะเวลาเพียงแค่ไม่นานเท่านั้นแต่ถึงแม้ว่าพลังผลปีศาจนี้จะโหดมากแค่ไหนนะครับมันก็ยังมีจุดอ่อนอยู่ค่อนข้างเยอะใช่ไหมอย่างเช่น สมมติหนวดดำนั้นดูดพลังของคนนู้นมานะครับดูดการโจมตีของคนนู้นมาตนเองนั้นต้องรับความเจ็บปวดนั้นเพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วยจึงทำให้หากพลังผลปีศาจตื่นขึ้นอาจจะทำให้นะครับลดปมด้อยตรงนี้ลงไปนะครับและอาจจะทำให้นะครับไอการดึงดูดเนี่ยปกติจะดูดได้นะครับสมมติดูดได้จุดใหญ่ๆหนึ่งจุดอาจจะทำให้รอบข้างนะครับของศัตรูนั้นเป็นสิ่งที่ดูดไปหมดเลยมันจะทำให้ศัตรูนั้นยากแก่การต่อสู้มากๆเลยนะครับหากถูกดูดในทุกทิศทุกทางมาต่อที่พลังผลปีศาจที่6สำหรับพลังผลปีศาจพันสัตว์มายานะครับมาโก้นกฟีนิกซ์นะค แน่นอนถ้าจะพูดถึงนะครับพลังผลปีศาจพันสัตว์มายาสักผลหนึ่งที่มันโหดสุดๆในเรื่องเลยก็คงจะหนีไม่พ้นสำหรับผลเมาโก้นะครับเพราะว่าเป็นนกฟีนิกซ์นะครับที่สามารถตายและฟื้นขึ้นมาใหม่ได้อีกทั้งนะครับยังมีการรักษาที่สุดยอดมากๆเลยจึงทำให้นะครับเมาโก้นั้นก็สามารถรอดพ้นจากความตายมาได้หลายต่อหลายครั้งนะครับและหากพลังผลปีศาจนี้เป็นพลังผลปีศาจที่ตื่นขึ้นอาจจะทำให้เมาโก้นั้นนะครับสามารถฟื้นฟูร่างกายตนเองได้เร็วกว่านี้คือตอนเนี้ยเมาโก้โอเคไม่ตายก็จริงมีการรักษาตนเองก็จริงแต่ว่ามันก็ยังใช้ระยะเวลานะครับในการรักษาที่ค่อนข้างนานแต่หากพลังผลปีศาจตื่นขึ้นนะครับมันจะทำให้เขานั้นรักษาตนเองได้เร็วมากยิ่งขึ้นมันจะยิ่งทำให้เขานั้นโคตรแข็งแกร่งเลยนะครับหรือนะครับรูปแบบการโจมตีของเขาที่แบบว่าใช้ไฟในการโจมตีนะครับเหนือเปลวเพลิงอื่นๆเนี่ยหากตื่นขึ้นแล้วก็อาจจะทำให้รูปแบบการโจมตีของเขานั้นมีระยะความกว้างมากยิ่งขึ้นก็เป็นไปได้จึงทำให้พลังผลปีศาจนี้เป็นหนึ่งพลังผลปีศาจที่น่าสนใจนะครับหากตื่นขึ้นแล้วก็คงจะเป็นพลังผลปีศาจผลหนึ่งนะครับที่ระดับ top ๆในเรื่องวันพีชเลยมาต่อที่พลังผลปีศาจที่ 7สำหรับพลังผลปีศาจของคูมานะครับพลังผลปีศาจสายพารามีเซียปุ่มเนื้ออีกหนึ่งสุดยอดพลังผลปีศาจในเรื่องวันพีชเลยก็ว่าได้นะครับเพราะสามารถผลักศัตรูนะครับไปได้ไกลมากๆเราเห็นได้จากลูกเรือกลุ่มหมวกฟางนะครับที่ถูกคูมะนั้นนะครับใช้แรงผลักนี่แหละไปไกลสุดๆเลยหรือแม้กระทั่งนะครับดึงความเจ็บปวดนะครับจากคนนึงไปสู่อีกคนนึงได้จึงทำให้ถ้าพูดถึงพลังผลปีศาจถ้าหากว่าตื่นแล้วน่าจะโหดในเรื่องวันพีชก็คงจะหนีไม่พ้นสำหรับพลังผลปีศาจนี้ลองคิดดูแล้วกันว่าหากสิ่งของรอบกายนั้นเปรียบเสมือนเป็นปุ่มเนื้อแบบคูมะมันจะทำให้นะครับศัตรูเนี่ยที่ไปโดนสิ่งของรอบกายนั้นอาจจะกระเด้งกระดอนนะครับไปได้ไกลหรือแม้กระทั่งนะครับการดึงความเจ็บปวดนะครับอาจจะทำให้การดึงความเจ็บปวดนี้เนี่ยมันเพิ่มมากยิ่งขึ้นมีระยะเวลามากยิ่งขึ้นนะครับมันจะทำให้นะครับโอ้โหศัตรูที่เจอกับคูมะเนี่ยคงเป็นอะไรที่มันยากลำบากมากๆเลยนะครับหากพลังผลปีศาจนี้ถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมาต่อที่พลังผลปีศาจที่ 8 อย่างผลบาริบารินะครับหรือว่าผลบาเรียนั่นเองนะครับที่สามารถสร้างเป็นบาเรียขนาดยักษ์นะครับด้วยความสามารถพิเศษสามารถป้องกันนะครับการโจมตีได้ทุกรูปแบบและก็ไม่มีการโจมตีไหนสามารถทะลุผ่านไปได้เรียกได้ว่านะครับแค่ไม่ตื่นก็โหดแล้วใช่ไหมแต่หากตื่นขึ้นแล้วก็นะครับอาจจะเพิ่มพูนความสามารถของผู้ใช้ได้เช่นอาจจะทำให้นะครับบาเรียของเขานั้นนะครับมีความรอบด้านมากยิ่งขึ้นปกติมันจะได้แค่ด้านเดียวใช่ไหมอาจจะเป็นมุมปิดหมดเลยนะครับ5ด้านนะครับก็คือ4ด้านรอบตัวแล้วก็บนหัวอีกอาจจะเป็นรูปแบบการป้องกันนะครับที่สุดยอดสุดๆเลยนะครับก็คือถ้าแบบว่าพี่แกไม่ปลดนะครับพลังนี้เนี่ยก็ไม่สามารถทะลุมาได้หรือแม้กระทั่งนะครับหากผลปีศาจตื่นขึ้นไม่แน่นะอาจจะทำให้นะครับรูปแบบการโจมตีของศัตรูที่โจมตีเข้าใส่บาเรียของเขาก็จะสะท้อนกลับไปใส่ศัตรูนะครับด้วยความรุนแรงมากยิ่งขึ้นแน่นอนแหละครับว่าพลังผลปีศาจนี้เป็นพลังผลปีศาจที่น่าสนใจนะครับโดดเด่นเรื่องการป้องกันและหากตื่นขึ้นแล้วก็นะครับอาจจะมีการพลิกแพลงความสามารถไปได้มากกว่านี้แล้วก็มาที่พลังผลปีศาจสุดท้ายพลังผลปีศาจที่ 9 อย่างผลกุระกุระผลแห่งการสั่นสะเทือนแน่นอนเลยครับว่า ถ้าพูดถึงพลังผลปีศาจสายพารามิเซียสักผลหนึ่งที่มันแข็งแกร่งระดับ top ผลกุระกุระผลสั่นสะเทือนนั้น ก็จะติดอยู่ใน list นั้นนะครับแน่นอนผลปีศาจนี้สามารถคว่ำเกาะทั้งเกาะเลยก็ได้ และถ้าตื่นขึ้นแล้วก็นะครับก็คงจะทำให้นะครับแรงสั่นไหวนั้นน่าจะรุนแรงมากยิ่งขึ้น อาจจะมีขอบเขตที่กว้างมากยิ่งขึ้นนะครับสามารถสร้างเป็นสึนามิก็ได้นะครับหรือทำให้สิ่งปลูกสร้างต่างๆ นั้นพังทลายไปได้ในช่วงพริบตา จึงทำให้พลังผลปีศาจนี้ที่ถูกขนานนามว่าเป็นสุดยอดพลังผลปีศาจในเรื่องวันพีชหากตื่นขึ้นแล้วก็นะครับก็จะเป็นหนึ่งพลังผลปีศาจที่โหดระดับ top ในเรื่องแน่นอนก็ทั้งหมดนี้เป็น 9 พลังผลปีศาจถ้าตื่นขึ้นในเรื่องวันพีชรับรองได้เลยแหละครับว่าโหดสุดๆแน่นอนในเรื่องนะครับและเพื่อนๆคิดว่ามีพลังผลปีศาจไหนนะครับที่น่าจะโหดกว่านี้นะควรอยู่ใน list นี้นะก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลย เนื่องจากว่าพลังผลปีศาจในเรื่องนั้นมีเป็นร้อยเลยนะครับมันก็สามารถใส่มาได้เยอะแยะมากมาย ก็ลองคอมเมนต์มานะครับใต้คลิปนี้และเหมือนเดิมหากใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ